ในปี สองพันยี่สิบห้า ทีมวอลเลย์บอลหญิงอิตาลีได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่โดยการคว้าแชมป์โลก สอง รายการใหญ่ในปีเดียวกัน นับเป็นการยืนยันถึงความแข็งแกร่งและความต่อเนื่องในการพัฒนาทีมของพวกเธอ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ณ สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพ ทีมชาติอิตาลีผงาดครองบัลลังก์แชมป์โลกสมัยที่ สอง หลังโชว์ฟอร์มสุดแกร่งสมราคาเบอร์หนึ่งของโลก โดยการเอาชนะตุรกีไป สามต่อสอง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อแปด การคว้าแชมป์โลกครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาครองบัลลังก์แชมป์โลกอีกครั้งหลังจากที่เคยทำได้เมื่อปี สองพันสอง ก่อนหน้านี้ทีมชาติอิตาลีได้สร้างผลงานยอดเยี่ยมในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า โดยการคว้าแชมป์สมัยที่ สาม โดยเอาชนะบราซิลในรอบชิงชนะเลิศ การคว้าแชมป์ในรายการนี้ถือเป็นการยืนยันถึงความแข็งแกร่งของทีมชาติอิตาลีในระดับนานาชาติ ในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่จบลงไป อเลเซีย ออโร นักตบสาวของอิตาลีได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมหรือ เอ็ม วี พี และยังได้รับรางวัลบีหลังยอดเยี่ยมอีกด้วย จุดแข็งของทีมชาติอิตาลีมีผู้เล่นตัวเก่งๆอย่าง เปาลา อิโกนู อเลเซีย ออโร และมิเลียม ซิลลา เป็นผู้เล่นหลักที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกการแข่งขัน การเล่นเป็นทีม ทีมชาติอิตาลีมีการเล่นที่เป็นระบบ และประสานงานกันได้อย่างดี ทำให้สามารถเอาชนะทีมแข็งแกร่งได้ และทีมชาติอิตาลีมีการพัฒนาผู้เล่นและกลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถรักษาความเป็นทีมชั้นนำของโลกได้ การคว้าแชมป์โลกทั้งสองรายการในปีเดียวกัน ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลี และเป็นการยืนยันถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของทีมชาติอิตาลี ในวงการวอลเลย์บอลหญิงระดับโลก บทสรุปทุกอย่างในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพมีดังนี้ อิตาลีคว้าแชมป์โลกสมัยที่สองไปครอง และบราซิลคว้าอันดับสามไปครอง รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในตำแหน่งต่างๆ นักกีฬายอดเยี่ยมตำแหน่ง เอ็ม วี พี อเลเซีย ออโร อิตาลี หัวเสายอดเยี่ยม มายู อิชิกาวะ ญี่ปุ่น กาบิล่า กิมาเลส บราซิล บอลเร็วยอดเยี่ยม เอดา เออร์เดม ตุรกี อนาดาเนซี อิตาลี ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม โมนิก้า เดอเจนาโร อิตาลี เซตยอดเยี่ยม อเลเซีย ออโร อิตาลี บีหลังยอดเยี่ยม เมลิซาวากัส ตุรกี จะเห็นได้ว่าทีมชาติอิตาลีในปี สองพันยี่สิบห้า ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทั้งในด้านเทคนิคและจิตใจ การคว้าแชมป์โลกทั้งสองรายการในปีเดียวกัน เป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นและความสามารถของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงอิตาลีในการแข่งขันระดับโลก